สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ สิมาหาน้องโซเฟียสวัสดีค่ะน้องโซเฟียทำอะไร
อ่า
อ่า
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ อ่า เอาสวัสดีค่ะ
ไม่ยังล่ะ
อุ๊ยวันนี้มีมาลัยล้นคอ ใช่ไหม
ไม่ล้น
ไม่ล้นหรอนู่นไง มาลัยพรึบเลย
ไม่เหมือนตอนวันเกิดไง
อุ๊ยหนูเกิดวันไหนคะ เกิดวันไหนเกิดเดือนอะไร
เอ่อเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบหกค่ะ
นี่เดี๋ยวเตรียมมาลัย
ปีก่อนได้มาอะไรเยอะอยู่
ปีนี้ต้องได้เยอะกว่าเดิม
อ๋อ
อุ้ยขอให้ได้เยอะกว่าเดิม
โอ้ยพ่อ
<laughs> หนูแต่งหน้าเสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จแล้ว วันนี้มาในธีมอะไรแม่ นี่แม่พวง มันจุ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 เดี๋ยวรอดูบนเวทีวันนี้มาในธีมอะไรเออ
รอดูบนเวที
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ขี้เกียจมาแม่ ใส่แต่ผ้าถุงขึ้น
<laughs> เนี่ยเซอร์ไพรส์เลยเหรออันนั้น <laughs> ใช่ได้ป่ะทุกคน
อยากเลยนะเซอร์ไพรส์นั้นน่ะ
เออ เอาลูกสมุนหายไปใส่เพื่อนฝูงไปไหนนี่
ใส่ตีมน่ารักน่ารักวันนี้ นี่วันนี้น้าตอม
แอบมีใบมาว่าน่ารักน่ารัก
น้าตอมกับน้าแม็กกี้ใส่ชุดธีมสงกรานต์ทาแป้งใส่แก้มมาด้วย
หนูมีดอกไม้ไหม
ไม่มี
มีดอกไม้สงกรานต์ไหม ไม่มีเหรอ ไปขอไปขอกับพี่
โทรไม่เอาอ่ะ
หนูไม่อยากได้เหรอดอกไม้อะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ซื้อซื้อก็ได้
เนี่ยพี่เขามีเยอะเลยที่หนูเอาปืนฉีดน้ำไปฉีดเขาอะ
โดยเฉพาะพี่
เนี่ยก็เขาไปซื้อมาจากพี่คนเนี้ย
พี่หยก
เขาไปซื้อมาจากพี่หลิวไงที่หนูฉีดน้ำใส่เขาอะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่แกขึ้นเวทีตอนไหนหนูจะไปเอาเอง จะได้ไม่เสียตังค์
เอ้า โอ้โห นี่ขโมยนี่นา
ไม่ใช่ขโมยเขาเรียกการแบบการอ่า ซื้อของทางอ้อม
ซื้อขอทางอ้อม เขาเรียกว่าการขอทางอ้อม อุ๊ย
เย็นมาก
พัดลมอันนี้คือเย็นดีแท้ ไปซื้อมาตั้งใส่นี่อยากได้น้ำ
ไม่ใช่ของหนู อันนี้อ่า แม่แม่ของน้องลียาซื้อมากับนักกุ้งใช่ไหม ซื้อมากับนักกุ้งแปดบวกศูนย์อีกสองตัวคะแนน
ฮะ แปดบวกศูนย์
สองตัว
สองตัว
คะแนน
คะแนน คืออะไรอ่ะ
แปดร้อยคะแนน
อ๋อ แปดร้อยคะแนน
มันอึ้งมากเลยแต่มันหนัก แต่ว่า
เออแต่มันเย็นมากเลยอ่ะ
สนุกสัตว์
วันนี้หนูได้ check sound ไหม
ไม่ได้เช็คมาหลายวันแล้วเพราะว่าซ้อมบทละคร
ไม่ได้เช็คหลายวันแล้ว วันนี้มีเพลงใหม่ไหมหรือร้องเพลงเดิม ร้องเพลงเดิมเหมือนเดิม
น่าจะเพลงใหม่พรุ่งนี้หรือเปล่า
อุ๊ย พรุ่งนี้มารอลุ้น รอลุ้นพรุ่งนี้จะร้องเพลงอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกจุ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 
ไม่บอก จูจู ทาลิปก่อน โอ้โห เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคทาลิปนะคะ ทายังไงให้สวย
อ่ามา วิธีทาลิปยังไงให้สวยมาน้อง
ทามั่วๆค่ะ
โซเฟียจะสอน
เอาผิดสีเหรอ
อุ้ย ฮือบัดนี่ ผิด
ผิดสี
ผิดเสีย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา How to ทาลิปยังไงให้สวยในฉบับน้องโซเฟีย
เออผิดสี
ก็คือ สีผิด <laughs> หยิบผิดสี
สี ใช่แล้ว
หยิบผิดสี เล่นมุกเล่นมุกเมื่อกี้เล่นมุกเดี๋ยวไม่มีอะไรให้หา
เล่นมุกเมื่อกี้ไม่มีอะไรเฉยๆ
<laughs>
เขาจะทาอย่างนี้นะคะ ให้มันเอเลียดอาลาดไปก่อน
อะไรคือเลียดเลียดลาลาดแต่ก่อน
เอเลียดอาลาด
เลียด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 อาดลาดได้พี่น้อง
เอเลียดอาลาด
โอ้ย ภาษาฝรั่งหน่อยค่อย
ทาเลยขอนิดหน่อย ได้แล้ว
แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆใช่ไหม
ก็ลงสีดำๆข้างใน
ลงสีเข้มๆข้างใน
แล้วก็ทาแล้วปากให้ปากเป็นกระจับ ไม่รู้ว่าช่วยไหมไม่รู้แต่ทา
ทำทำยังไงนะ ไฮไลท์ให้มันเป็นกระจับเหรอ ว้าย โดนฟัน <laughs> ฟันแดงอ่ะ ทำไมเราต้องทาเข้มๆไว้ข้างในให้มันให้มันดูมีมิติยังไงอะ
ใช่ แล้วเราก็จะเช็ดออก
เอ้า แล้วเราจะทาทำไมเราเช็ดออก
ก็ทาให้มันติดนี่เข้มๆก่อนแล้วก็เช็ดออก
เพื่อให้มันไม่เลอะอย่างเงี้ยเหรอ
ให้มันไม่แดงเกิน
อ๋อ ให้มันให้มันแบบ blend ใช่ไหม เขาเรียกการ blend สีไหม ให้มันพอดีให้มันเข้ากันจังซี่บอก
แล้วก็ไปลงลิปมัน เสร็จแล้ว
แล้วก็ตามด้วยลิปมันแล้วเสร็จยัง
แล้ว
เสร็จแล้วนี่คือเคล็ดลับความงามของน้องโซเฟีย
หนูไม่มีลิปจะทาแล้วไง มีแค่สองอัน
เดี๋ยวจะจังหน่อยจังหน่อยก็สิได้แต่งหน้าเองเดี๋ยวเด้บัดนี้
แต่งเป็น แต่ว่า หนูเคยแต่งไปแล้วรอบนึงแต่หนูลืมลืมลงแป้ง
<laughs> ลืมลงแป้ง
แม่พวงเอาลิปมันให้หนูหน่อย
แม่พวงกำลังเย็บมาลัยอยู่
ปริมาณ
เป็นกำลังใจให้แม่พวง เออ สวยงามบ่น่ะ อ๋อ ของพ่อธนดลบอก
จ้า
โอ
ของพ่อด้น
ขอบคุณพ่อธนดล ไหน ทาให้ดูด้วยสิ แต่อันเบิ่งแต่งบ่ทันแล้วอยู่ ก็บ่ให้เอาเบิ่งนำเด้บัดนั้นว่าหาผู้ทาดิบ
ไปแล้ว
ไหนทาจั่งไหน
และ
อ๋อ ลงลิปมันนี่ ไหนดูซิสวยยัง ให้กล้องดูหน่อย
ลงลิปแบบนี้ก็เหมือนลงลิปอันเดียว
สวย แล้วเช็ด
มาแม่จะติดไอ้นี่เก้าเร็ว
ไปไปแต่งไปแต่งตัวต่อ ไหนหนูเช็ดฟันหรือยัง มันเลอะฟันนั่นน่ะ
ยังหันหน้ามา อันนี้มาหันมาลูกหันมา ตึ๊ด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 
แม่พวงไปแม่พวงไปทุกอย่างให้แล้ว
ต้องทำได้
ต้องทำได้
จ้างเพื่อนกับ หลายตังค์ล่ะ
เราดูแลเองดีกว่าเนาะ
ไม่หรอกมันเราประหยัดไปด้วยไงลูก
ค่ะ save save ไปด้วยแหละเนาะ
จ้า ตึ๊ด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  เออหันมาทางแม่ก่อน
บางแลงอั่น อั่น แม่เพิ่นว่ายี่ห้อนี้บังคับกดดันบ่ได้เดะ ยามเล่นต้องเล่น ยามเฮ็ดงานจั่งเฮ็ดงานแม่ว่า เนาะ
แม่น
เวลาเพิ่นเล่นก็ปล่อยให้เพิ่นเล่นก่อนเดะ เพิ่นตามวัยเพิ่น
กินอะไรไหมแม่ อยาก หนูไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ กินถั่วต้มก็ได้ กินไข่นกก็ได้ลูก กินทาโร่ไหมลูก อุ้ยคนสวย
อื้อฮือ นางเอกดังเดะนี่
ข้างนั้นมา เทว่าได้ออกจากกาลัง
ว้าย ผมสวยแล้ว ผมสวยแล้วเอ้า
แล้ววดีหน่อย
เอาลองเบิ่ง
ฮะ
ว่าได้บ่ก่อน
ร้องได้ท่อนเดียว
ลองได้ท่อนเดียว เอาฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย แอดมินจะไม่รบกวนแล้ว
ฝากช่องน้องโซเฟียด้วยนะคะ โซเฟียน้ำแพงลำเพลิน Official ละกะ เป็น TikTok นะคะ at S O P H I A สองห้าสองห้าสองห้าหนึ่งหกค่ะ
นี่เขาเป็น
ชื่อน้องโซอะไรนะ โซเฟียเพชรบ้านแพง โซเฟียเพชรบ้านแพงช่องจริง
โซ
วงเล็บช่องจริงนะคะ
โซเฟียเพชรบ้านแพงช่องจริงนี่
ผู้ติดตามประมาณเท่าไหร่นะหมื่นกว่า
หมื่นกว่าแล้ว
หมื่นกว่าแล้วเปิดใหม่
หมื่นกว่าแล้วเพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่วัน มื้อนั้นเห็นเพิ่นไปยืนถ่ายคลิปพี่อุ๋งอิ๋งอยู่ ไปเบิ่งเด้อ อั่น ช่อง YouTube เพิ่นนั่น เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์น้อยเดะนี่ เอาพี่น้อง อ่า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หันมาที่หน่อย